มันต้องมีนะคะ มันต้องมีทุกทุกบททุกตอนนะ คะคนนี้
That's what they do to a chook.
เอ๊ะ
Keep them quiet.
ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอีกหนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็มันมีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังอีกแล้วนะคะ มีเรื่องเล่าเยอะนะคะ ผู้หญิงคนนี้ <laughs> เป็นคนชอบเล่านะคะ แต่ว่าไม่อยากดราม่านะ อย่าอย่าอย่าดราม่านะคะ เป็นเรื่องเล่าแบบว่าเออคลายเครียดกันนะคะ ที่ล้างแล้วนะคะ กินไปแล้วประมาณหลายหลายสิบลูกแล้วนะคะ มีผู้ชายนะคะ มีผู้ชายซื้อมาให้นะคะ <laughs> ดูหน้าก่อนนะคะ ผู้ชายซื้อมาให้นะคะ นี่นะคะ อันนี้เกรด เกรดน่าจะเป็นเกรดเกรด A เลยนะคะ เพราะว่าลูกโตมากเลยนะคะ ลูกโตเท่าๆกับครั้งก่อนที่เพื่อนพามาให้เลยนะคะ เป็นไซส์ใหญ่มากเห็นไหมคะ แค่สองลูกเนี่ยก็ก็ใหญ่มาก แล้วก็อ้อกินไปแล้วนะคะ หลายลูก เพราะมันอร่อยมาก อืม หวานหวานฉ่ำเลยนะคะ หวานไม่มีเปรี้ยวเลยนะคะ นะคะ ผู้ชายซื้อมาให้ แล้วเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นนะคะ ที่อ้ออยากจะเล่าให้ฟัง ขอเป็นอ่าให้เป็น อี พี หนึ่งก็แล้วกันนะคะ ให้เป็น อี พี หนึ่งก็แล้วกัน อ้ออยากทำคอนเทนต์เกี่ยวกับร้านนวด ร้านนวดเรื่องเล่า ร้านนวดอะไรประมาณนี้ค่ะ อ่า ตอนนี้ขอเป็น อี พี แรกก็แล้วกันนะคะ เพราะคิดมาหลายวันแล้วว่าอยากจะทำอะไรดีนะคะ คอนเทนต์อะไรดีในเมื่อเราทำช่องมาทำ YouTube มานะคะ เพราะว่าจะทำกับข้าวทำของกินเนี่ยมันก็อ่าจำเจนะคะจำเจเฉื่อยแฉะมันก็แค่นั้นเองนะคะ เพื่อนอาจจะ <coughs> ดูไปก็แค่นั้นนะคะ แต่ก็อยากจะมีเรื่องเล่า แต่เรื่องเล่าแต่ละเรื่องเนี่ยก็จะหลากหลายนะคะ หลากหลายรูปแบบหลากหลายอารมณ์ แล้วก็อ่าหลากหลายเหตุการณ์นะคะ จริงๆแล้วมันมีอยู่ในแคตตาล็อกเยอะมากเลยนะคะ เกี่ยวกับ มันต้องมีนะคะ มันต้องมีทุกทุกบททุกตอนนะ คะคนนี้
That's what they do to a chook.
เอ๊ะ
Keep them quiet. <laughs>
<laughs> มันต้องมีทุกบททุกตอนนะคะ จริงๆแล้ววันนี้มีมีสองเรื่องนะคะ ในในวันเดียวกันเนี่ย แต่เอาเรื่องเอาเรื่องนี้ก่อนนะคะ เป็นเรื่องที่ว่า <coughs> สามีหึงไหมนะคะ เราไปทำอาชีพนวดเนี่ย ก็หึงอ่ะก็หึงจริงๆนะคะเป็นเป็นหึงที่แบบว่า หึงแบบบางทีหึงไร้สาระเลยแหละนะคะแต่ตอนนี้เนี่ย ตอนนี้อ้อจะเป็นเป็นตอนให้นะคะเป็นตอนที่ว่าผู้ชายเอาเชอรี่มาให้นะคะตอนนี้นะคะ อ่า มันเคยมีคลิปที่อ้อเคยมีผู้ผู้ชายไอ้หนุ่มตีนะเอาเอาขนมมาให้นั่นก็ ละลอกงั้นค่ะก็หึงไปแล้วนะคะหึงหึงจนแบบว่า อ่าทะเลาะกันเลยนะคะ เพราะว่าเขาเอามาให้ทุกวัน <laughs> จนกลายเป็นเรื่องหึงนะคะแล้วก็ครั้งนี้เป็นเรื่องเชอรี่ เข้าเรื่องเลยนะคะขออภัยที่ล่ายาวก็คือว่าที่ร้านเนี่ยมันก็มีกล้องวงจรปิดนะคะกล้องวงจรปิดประมาณสามตัวในร้านนะคะเพื่อที่จะ อ่า เราก็จะเอาไว้กันการเกิด เกิดสิ่งที่ไม่ไม่ดีไม่ร้ายในร้านนะคะเอาไว้เป็นหลักฐานอะไรประมาณนี้ แต่ว่ามันทันสมัยใหม่ไงมันมันทันสมัยแล้วใช่ไหมคะสมัยเนี้ย ไอ้ ไอ้กล้องวงจรปิดเนี่ย มันไป contact ไป contact กับโทรศัพท์ของลุงนะคะ แล้วทุกๆวันเนี่ยถ้าเกิดว่าอ้อไปทำงานและลุงก็ไม่ได้ตามไปด้วยเนี่ย แกก็จะ นั่งส่องเมียนะคะนั่งส่องเมีย <laughs> ส่องเมียตามโทรศัพท์นั่นแหละค่ะว่าเมียอยู่ตรงไหนอะไรในร้านนะคะเมียได้รับลูกค้าคนไหนนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็แล้วไปนะคะไม่ไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าผู้ชายเนี่ย ก็จะมีคำถามตามมาเวลากลับมาบ้านนะคะเออลูกค้าผู้ชายคนนั้นอายุเท่าไหร่นะคะเข้ามาบ่อยไหมก็จะ เกิดคำถามจุกจี้จุกจิกทำให้น่ารำคาญอยู่อยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วผู้ชายคนนี้นะคะผู้ชายคนนี้ที่ที่เอาเชอรี่มาให้อ้อเนี่ยเป็นลูกค้า อ่าสักพักใหญ่แล้วเป็นปีแล้วนะคะเป็นปีสองปีมาแล้วนะคะแต่ว่าก็คือห่างหายห่างหายจากการมานวดไปนานเพราะว่า สมัยก่อนเนี่ยเขาเคย เป็นอ่า เป็นกิ๊กนะคะเรียกเป็นเป็นกิ๊กนะคะพูดว่าเป็นกิ๊กพอเข้าใจนะคะกับเจ้าของร้านเก่าที่อ้อเคยทำก็คือว่าสาวสาวเกาหลีนั่นเองนะคะเป็นเจ้าของเก่าที่อ้อเคยทำด้วยนะคะเขาก็มานวดแล้วก็ก็เคยมานวดกับอ้อนะคะตอนนั้นเขาก็ไม่ได้คิดจีบคิดอะไรเขาก็ไม่ได้จีบนะคะทุกวันนี้เขาก็ไม่ได้จีบแต่เขาพึงพอใจในฝีมือที่เรานวดซะมากกว่านะคะ แล้วก็มาช่วงหลังๆประมาณสองเดือนให้หลังเนี่ยเขาจะมานวดบ่อยขึ้นนะคะแรกๆก็อาทิตย์ละครั้งนะคะ แล้วจังหวะเหมาะพอดีเลยเวลาเขานวดเนี่ยก็จะเป็นเวลาที่อ้อ ช่องว่างพอดีช่องว่างที่มีเวลานวดพอดีก็มันก็ประจวบเหมาะแล้วแล้วครั้งต่อต่อไปเขาก็ อ่าขอเบอร์นะคะขอเบอร์ที่ร้านไว้เวลา booking เนี่ยเขาก็ book book ชื่ออ้อไว้ตลอด แล้วคนนี้เนี่ยเขาจะนวดครั้งละ ชั่วโมงครึ่งหรือเก้าสิบนาทีเก้าสิบนาทีที่ร้านก็เก้าสิบดอลนะคะเก้าสิบดอล เวลาเขามานวดเนี่ยเขาก็จะจ่ายแบงค์ร้อยหรือใบห้าสิบสองใบเราก็เขาจะใช้เป็นเงินสดนะคะจ่ายแล้วเขาก็จะไอเงินทอนที่เหลือสิบดอลเนี่ยเขาก็จะให้เป็นทิปให้อ้อนะคะทุกๆครั้งไม่ว่าจะ อ่า ต่อต่อหน้า ต่อหน้าลุงนะคะเขาเคยถามว่าเขาเคยเห็นลุงไงลุงไปที่ร้านเวลาวันยุ่งๆนะคะเขาก็เคยถามอ้อก็บอกว่าเป็นบอสนะคะอ้อก็บอกว่าเป็นบอสถามว่าเขารู้ไหมว่าอ้อมีแฟนแล้วเขารู้นะคะเพราะว่า อ่าตั้งแต่ครั้งก่อนที่เขาเคยมานวด ที่ว่าอ้อทำกับเจ้าของร้านเก่าน่ะ เขาก็เคยสอบถามกับกับเจ้าของร้านผู้หญิงเกาหลีแล้วว่าอ้อน่ะมีแฟนไหมนะคะก็รายงานไปแล้วนะคะว่ามีแหละมีผัวแล้วอะไรประมาณนี้ แล้วพอมาครั้งนี้เนี่ยเขาก็ถามว่า อ่าผู้ชายคนนั้นใครนะคะอ้อก็ตอบแบบว่าตอบตอบให้เกียรติน่ะตอบไม่ใช่ตอบให้เกียรติหรอกตอบตอบแบบว่าเออเรา เราไม่อยากจะให้ลูกค้ากระอักกระอ่วงใจอ่ะ ว่าเมียนวดอยู่ในห้องแล้วผัวยืนอยู่ข้างนอกเข้าใจไหมคะเราก็ตอบไปว่าอ่าผู้ชายคนนั้นคือบอสนะคะบอสเป็นที่รู้กันว่าคือเจ้าของร้านไอไอผู้ชายคนนี้เขาก็เลยเออ ก็ก็เป็นที่รู้กันว่าไม่ใช่ผัวเราละ <laughs> แต่เขาก็ก็ยังมานะคะก็ก็ให้ทิปอะไรอย่างเงี้ยผัวอ่าลุงแกก็รู้แต่ลุงอ่ะ อ่า ลุง ลุงแกก็แบบว่ารู้ไงรู้ในลักษณะที่ว่าอ้อเนี่ยก็ เก่งนะคะเก่งในเรื่องนวดเพราะลูกค้าอ้อทั้งผู้หญิงผู้ชายแน่นแน่นเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าจะจะธรรมดานะคะเพราะมี book book ตลอดนะคะอ่าไม่ใช่เฉพาะผู้ชายที่มานวดกับอ้ออย่างเดียว เขาก็รู้เพราะว่าเพื่อนแกก็เยอะที่ว่ามาชอบในในฝีมือที่อ้อนวดนะคะเราก็เป็นคนหนึ่งที่นวดเก่งเหมือนกันนะคะอันนี้ชมตัวเองแล้วก็โม้ด้วยแล้วก็เป็นเรื่องจริงด้วยปนๆกันไปนะคะ ไม่งั้นไม่สามารถเปิดร้านได้หรอกใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเรา เราไม่ยอมรับฝีมือว่าเราเก่งจริงๆอ่ะใช่ไหมคะที่ที่เปิดร้านก็เพราะว่าเรารู้ว่าฝีมือเราเก่งแล้วก็เราก็มีลูกค้าประมาณนี้นะคะ เขาก็มาอาทิตย์ละครั้งเริ่มบ่อยขึ้นอาทิตย์ละสองครั้งแล้วทุกๆครั้งก็จะให้ทิปนะให้ทิปบางครั้งเนี่ยให้ก่อนแล้วนะคะสิบดอลคือหลักตังทอนไงตังทอนจากที่เขาให้แบงค์ร้อยมาเราทอนไปสิบดอลเขาไม่เอาเลยเขาบอกว่าให้ทิปอ้อใช่ไหมคะบางทีนวดเสร็จแล้วพึงพอใจหลังจากการนวดให้เพิ่มอีกสิบดอลก็กลายเป็นยี่สิบดอลนะคะยี่สิบดอลบ้านเราเนี่ยเกือบห้าร้อยบาทนะคะสี่ร้อยกว่าบาทเลยนะคะ แล้วทีนี้เนี่ย วันนี้นะคะวันนี้จริงลุงไม่ได้ไปที่ร้านหลายวันแล้วสามสี่วันแล้วนะคะลุงไม่ได้ไปเพราะว่าร้านไม่ถึงกับยุ่งมากแต่ก็ แต่ก็คือยังเรายังดูแลกันได้เพราะว่าอยู่กันสามคนใช่ไหมคะ แล้วผู้ชายเขาไปไงแล้วอ้อก็อยู่หน้าเคาน์เตอร์รอรับเขาเพราะเขาโทรมา book เขาก็ยื่นถุงเชอรี่ให้ทีแรกอ้อไม่รู้หรอกว่าเป็นถุงเชอรี่แต่รู้ว่าเป็นถุงสีขาวที่ให้เราแล้วก็ให้ทิปตามปกติที่เคยทำนะคะ จังหวะนั่นเองนะคะอ้อรู้เลยว่าตายละลุงต้องเห็นทางกล้องวงจรปิดแน่เลยนะคะเพราะมันเคยเกิดเหตุการณ์ก่อนหน้านี้แล้วที่ผู้ชายซื้อดอกไม้ให้นะคะ ทุกคนเชื่อไหมคะไม่เกินยี่สิบนาทีอ้อเข้านวดลูกค้าปุ๊บลุงไปที่ร้านทันทีเลยค่ะ นี่คือความหึงของผัวนะคะผัวเริ่มหึงแล้วล่ะว่ามีผู้ชายซื้อของให้เมียนะคะ ก็ไปนะคะไปที่ร้าน ไปเสร็จก็คืออ้อรู้แล้วล่ะว่าผัวต้องเห็นทางกล้องวงจรปิดเมื่อตะกี้นะคะ แล้วอ้อก็ ที่อ้อนวดลูกค้านะคะจังหวะที่อ้อเข้าออกเข้าออกมาเอาผ้าร้อนบ้างก้อนหินร้อนบ้างเนี่ยอ้อก็เข้าไปบอกผัวว่าผู้ชายซื้อเชอรี่มาให้นะคะดูซิลูกใหญ่ๆเลยนะคะอะไรประมาณนี้แกก็ไม่ว่าอะไรแต่แต่อ้อก็รู้ว่าแกแกหึงนะคะ อ้อก็รู้เสร็จทีนี้ ห้องนวดของอ้อเนี่ยพอข้างหน้ามันก็จะเป็นเก้าอี้ที่นวดเท้าประมาณสองตัวข้างหน้านะคะ ด้วยความที่ว่าแบบ อาการแกแสดงออกเลยนะคะสีหน้าที่แบบว่า อ่า อยากจะอยากจะมองผู้ชายคนที่เอาไอ้นี้ให้เนี่ย แกก็นั่งเลยนะคะนั่ง <laughs> นั่งที่ข้างหน้าเยื้องเยื้องห้องนวดนะคะอ้ออ้อนวดห้องสุดท้ายแล้วก็เก้าอี้นวดเนี่ยมันก็อยู่ที่เยื้องเยื้องแกก็นั่งนั่งรอรอจังหวะให้ผู้ชายคนที่อ้อนวดเนี่ย ออกมาจากห้องเลยนะคะ อ้อก็นวดไปด้วยคิดไปด้วยนะคะว่าคือเราไม่ได้ เราไม่ได้อ่ามีมีความผิดอะไรนะคะเราไม่ได้มีความผิดอะไรเราก็นวดลูกค้าปกติและลูกค้าเขาก็ไม่ได้ จีบเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็แบบเฉยๆแต่ อ่าถ้าเกิดว่าผัวอ้อแสดงอาการเยอะเกินไปอ้อก็จะโกรธนะคะในความคิดของอ้อเราก็จะต้องทะเลาะกันอีกนะคะ หลังจากนวดเสร็จแล้วนะคะหลังจากนวดเสร็จแล้วเขาก็ เขาก็ เอ่อ บอกว่าเออค่อยเจอกันคราวหน้าอีกนะพูดภาษาอังกฤษแล้วเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ทักไม่ได้อะไรนะคะไม่ได้อยากจะคุยกับเราต่อเขาก็ออกไปเลยนะคะอันนี้ก็เป็น เป็นเรื่องของวันนี้ที่ผัวขี้หึงนะคะหลังที่เห็น กล้องวงจรปิดว่ามีผู้ชายเอาของมาให้นะคะ นี่ก็เป็น อี พี หนึ่งนะคะที่ผัวหึงแล้วผัวชอบส่องตามกล้องวงจรปิด ถามว่า ผัวหึงเนี่ย เราก็ลำบากใจเนาะแต่ว่าเราต้องเชื่อใจซึ่งกันและกันในอาชีพนวดไง เราก็รู้ไงเราก็รู้ว่าเราเออมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ผู้ชายเนี่ยเขามาชอบหน้าตาเราเป็นเป็นหนึ่งส่วนล่ะแต่ว่าไอ้เรื่องที่แบบว่า มันก็กระไรอยู่ใช่ไหมถ้าเกิดบอกเขาว่านั่นผัวฉัน นั่นผัวฉันแล้วนั่งอยู่ที่หน้าห้องนวดนั่งอยู่ที่ในร้านนวดแล้วเมียเข้าไปนวดในห้องมันก็มันก็ดูไม่ดีไงใช่ไหมอ่ะดูดูแล้วแบบว่า คนที่ถูกนวดเขาก็ไม่สบายใจใช่ไหมคะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราต้องแบบว่า บางครั้งเราก็ถ้าเราพูดอ้อมๆได้เวลาเขาถามเนี่ยอ้อก็บอกว่าอ๋อผัวฉันอยู่บ้าน แต่ก็บอกความจริงนั่นแหละว่ามีผัวแล้วแต่ผัวฉันอยู่บ้านไม่ได้อยู่ที่นี่อันนั้นคือบอสนะคะเราก็ตอบไปซะอย่างนั้นนะคะก็คือแบบว่า หลีกเลี่ยงการที่ลูกค้าไม่สบายใจนะคะในในห้องนวด นี่ก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะคะ อี พี หนึ่งนะคะที่เอามาเล่าให้ฟังสำหรับ ผัวหึงไหมหึงนะคะใน ร้านนวดออสเตรเลียสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ คลิปหน้าห้ามพลาดมาเล่าเรื่องผู้หญิงพูดมากแปดสิบนาที ในเวลานวดโดยที่ไม่หยุดเกิดอะไรขึ้นคอยติดตามกันด้วยนะคะ